สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาผมจะมาฟันธงเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสิบหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรเก่า นะครับ ของ ช่องใหญ่ของผมช่องแอดทอนตำราพารวยนะครับนำมาลงให้ในช่องแอดทอนนักคำนวณนะเพื่อสมาชิกจะ ได้รับชมแล้วก็ พอวิธีคิดวิธีทำนะครับ สูตรนี้จริงๆจะเป็นสูตรหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมานะครับได้หกกับเจ็ดก็เจ็ดก็มาที่หลักสิบผมก็เลยปรับมาเป็นสิบหน่วยบนนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรเก่านะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยสูตรนี่ฮะสูตรนี้ผมใช้จริงนะเมื่อที่ผ่านมาผมเด่นเก้ากับหนึ่งผมผมให้เก้าเอ้ยผมให้เด่นเก้ากับศูนย์ อ่าสองตัวเอ้ยสามตัวมาหนึ่งตัว สูตรนี้ผมใช้จริงสองงวดแล้วงวดที่ผ่านมาแล้วเก้าศูนย์หนึ่งก็มาตามนี้เลยนะครับอาสูตรนี้เลขเด่นตัวเดียวอาสูตรสุดท้าย เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับวิ่งบนงวดที่ผ่านมาได้เลขเก้านะฮะ ก็ เป็นสูตรระยะสั้นก็มาตามนี้จริงนะครับเป็นสูตรเก่านะครับ อ่ะทีนี้สูตรเก่าทั้งหมดเลยสามสูตรนะฮะอันนี้สิบหน่วยบนอันนี้วิ่งบน อันนี้วิ่งบนเหมือนกันนะครับเป็นสูตรเก่าทั้งสามสูตรก็โดยมันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสมาชิกเป็นคุณวิเคราะห์พิจารณาก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ชอบจัดขัดผ่านพูดง่ายๆนะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดถ้ามองขัดลูกตาก็มองผ่านนะครับ <coughs> อ่ะ มานะครับเอาสูตรนี้ก่อนเลยเด่นสิบหน่วยบนนะครับ วันนี้ วันแรกสูตรได้ศูนย์กับหนึ่งพอออกเก้าห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งมาที่หลักหน่วยอันนี้จะเป็นสูตรช่องใหญ่ของผมนะครับนำมาเพื่อแผ่ช่องเล็กนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ สูตรเก่านะครับสูตรนี้ จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะฮะพื้นฐานนะฮะแต่ผมมาปรับเป็นสิบหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ อ่ะงวดที่สองสูตรได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับพอออกเก้าเก้าศูนย์นะครับศูนย์ ครับมาที่หลักหน่วยบน นะครับถูกงวดที่ <coughs> สอง งวดที่สอง เอางวดที่สามมาสูตรได้เจ็ดกับแปดพอออกศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยบน นะครับ ถูกเป็นงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่ฮะ งวดที่สี่สูตรได้หกกับเจ็ดถ้าพ้นออกเจ็ดห้าเจ็ดครับ เจ็ดนะก็มาที่สิบหน่วยบนนะฮะมาหลักร้อยด้วยแต่ก็เอาเฉพาะ สิบหน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ สี่ เอามาต่อกันงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรได้สามกับสี่พนออกห้าสี่สี่นะครับสี่ครับก็มาที่ อ่ะอันนี้มาที่สิบหน่วยบน ครับ เน้นไปที่สิบหน่วยบนนะสมาชิกนะเน้นไปที่สิบหน่วยบน อ่ะงวดที่ผ่านมานะสูตรได้หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดนะพอออกเก้าเจ็ดเก้านะก็มาที่ เลขเจ็ดฮะ เลขเจ็ดที่สิบหน่วยบน ที่ที่สิบบนนะงวดที่ผ่านมาที่สิบบน ถูกฮะ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำนะครับนำมาเพื่อแผ่ช่องแอททอนนักคำนวณนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าของช่องแอททอนตำราพารวยนะครับอ่ะมาฮะ วิธีทำฮะนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกร้อยบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่นะสมาชิกนะบวกกันได้เท่าไหร่บวกเจ็ดคงที่ เอาบวกกันดูฮะหนึ่งบวกเก้านะครับลงท้ายด้วยเลข ศูนย์นะ ศูนย์บวกเก้า ครับ ก็ลงท้ายด้วยเลขเก้า นะครับเก้าบวกเก้านะลงท้ายเลขแปดครับ แปดบวกสาม นะครับแปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่นะครับหนึ่งบวกเจ็ดคงที่ลงท้ายเลขแปดฮะ แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขเก้าฮะอ่ะงวดนี้ได้แปดกับเก้าแปดกับเก้าจะมาสักตัวไหม อ่ะที่สิบหน่วยบนนะที่สิบหน่วยบนก็ พิจารณาเอานะครับชอบจัดขัดผ่าน ถ้าคิดว่ามันไม่มาไม่ชอบมันเป็นเลขดับหรืออะไรก็ว่ากันไปก็มองผ่านได้นะครับ สูตรตามนี้เลยนะฮะ ได้แปดกับเก้านะครับสมาชิกนะวิ่งบนไอ อ่าเด่นบน เน้นไปที่สิบหน่วยนะครับอันนี้เน้นไปที่สิบหน่วยนะก็คือ แปด นะครับ กับเก้านะแปดกับเก้า แปดกับเก้าจะมาไหมเนาะพิจารณาเอาเด้อนะ งวดประจำวันที่ หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับสูตรนี้มาใส่กับสูตรนี้เพราะว่ามันไม่ชนกันนะมันไม่ชนกัน แจ่มเลยงวดนี้ไม่ชนกันนะครับเอาทีนี้ เอามาสู่มาดูสูตรสูตรนี้กันก่อนวิ่งบนนะ มาดูวิ่งบนกันก่อนกันก่อนนะ วิ่งบนระยะสั้นนะเป็นสูตรเดินดีต่อ จากงวดที่ผ่านมานะใครอยู่ในช่องแอดทอนนักคำนวณเห็นแน่นอนนะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปย้อนดูนะครับคลิปเก่าๆมีอยู่นะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเก้านะครับผลออก เก้า เจ็ด เก้านะครับเก้าเจ็ดเก้าก็ มาได้ทุกหลักนะครับเป็นเด่นวิ่งนะครับเก้าฮะงวดที่ผ่านมาครับ ก็มาทั้ง ครับ หลัก สิบกับ หลักหน่วยบนนะครับลงให้เป็นงวดงวดแรกงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าตามนี้จริงนะสมาชิกนะเข้าตามนี้จริงเลยนะ เก้าครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับสูตรนี้ วิ่งตัวเดียวนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันนะสมาชิกนะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาสูตร สูตรนะครับวิธีทำก็คือ เอาเลขสามตัวหน้านะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเอาเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งมาตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้แบบนี้ แล้วก็ เอาหลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยมาบวกกับเลขเก้าคงที่ นะครับเมื่อที่ผ่านมาศูนย์บวกเก้าก็ได้เลขเก้าฮะเก้าก็มาทั้งร้อยทั้งหน่วยบน วันนี้ นะครับ หลัก หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองฮะสองมาบวกเก้าคงที่ สองบวกบวกเก้าคงที่ลงท้ายด้วยเลข หนึ่งฮะ เลขหนึ่งตัวเดียวจะมาไหมฮะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบค่อยจัดนะถ้าไม่ชอบมองผ่านฮะเลขหนึ่งฮะตัวนี้ นะครับ อ่า มาไหมนอเลขหนึ่ง อ่าหนึ่ง พิจารณานะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดนะฮะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะ อาทีนี้มาดูสูตรสุดท้ายเป็นสูตรเก่าสูตรนี้ผมใช้จริงนะครับผมนำสามตัวนี้ นะไปสรุปให้ก็คือสูตรนี้แหละผมนำสามตัวนี้แหละไปสรุปให้นะงวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์หนึ่งเน้นไปที่เลขเก้า ก็ ออกฮะ เก้าเจ็ดเก้านะครับก็มาตามสูตรเลยนะครับ เก้าฮะมาทั้ง หลักร้อยนะครับ ก็หลัก หน่วย สูตรนี้เป็นเลขเด่นสามตัวนะครับเป็นเลขเด่นสามตัว สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวที่ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ ใช้จริงครับเป็นงวดที่ ครับสอง นะ งวดนี้ได้เลขตัวไหนมันสูตรเดียวกันนะสมาชิกนะ นะมันสูตรเดียวกันกับสูตรนี้แต่อันนี้ ตัดมาให้ตัวเดียวอันนี้เป็นสามตัวนะก็ เอาหลักสิบสามตัวหน้าที่หนึ่งครับบวกเก้าคงที่นะครับก็งวดนี้ได้หนึ่งหนึ่งสองสามนะหนึ่ง สองสามอ่ะ ตามนี้เลยเป็น บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งสองสามนะครับเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรนี้แต่ดู นะผมปรับให้เป็นเอ่อเนี่ยตัวเดียวเนี่ยงวดที่ผ่านมานี่ก็คือสูตรนี้ นะ มันเดินเฉพาะแถวแรกนี่นะครับผมอธิบายในคลิปงวดที่ผ่านมาอยู่นะครับ วันนี้นะครับได้หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามจะมาสักตัวไหมพิจารณาเอาเน้นไปที่เลขหนึ่งเน้นไปที่แถวแรกแถวแรกนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสอง ทับหกเจ็ดนะครับทีนี้ เอาหนึ่งสองสามเนี่ยนะครับ ไปจับกับแปดเก้าฮะ นะครับ หนึ่งสองสามไปจับกับแปดเก้า สูตรนี้ นะครับจับตามเนี้ยนะครับอันนี้แปดเก้านะแล้วก็หนึ่งสองสามก็จับเลยฮะ จับแบบนี้นะครับ จับชุดบนนะครับ ก็ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสามนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะครับตามนี้เลยนะฮะจับให้นะครับ ผมจะวันที่หนึ่ง ทับ สองทับหก เจ็ดนะครับอ่ะตามนี้เลยนะฮะ เลขเด่นนะ เดี๋ยวก็จะเอาในนี้แหละไปสักสองชุดนะไปสรุปให้นะสมาชิกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับสมาชิกนะถ้าผมไม่จับผมไม่จับสูตรนี้ไว้นะครับเป็นเลขสามตัวนะครับจับไว้เลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ